เหลืองแล้วพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว ทั้งที่ก็อันนี้แน่แล้ว กบมันตัวใหญ่ เฮาต้องย่างมันโดนแหน่เด้อพี่น้อง ให้มันสุก เดี๋ยวย่างไปอีกพี่น้อง ถ่าสักพักหนึ่ง ใกล้แล้ว พี่น้องเอ้ย
เป็นไง
แหล่หลวงรับประกันแซ่บคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวถ่าไปกินข้าวกับแหล่บัวหลวงพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้เมนูกบ เอามาจากบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องกินเบิ่ง จักสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยว
ฟรีซไว้
แช่ไว้ก่อน ฟรีซเอามาจากบ้าน
อันนี้กบนาดีครับ
กบ ไอ้ฝนตก พอดีเมือบ้านฝนตกครับพี่น้อง เดี๋ยวแหล่บัวหลวงสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาไปแช่ไว้ก่อนให้มันแข็งพี่น้อง
อันนี้คือกบนาแม่นบ่ ของแท้
ของแท้ครับ ของแท้กบ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ละลายมันแข็งแฮงได้ของเด้อ มันน้ำก้อนน้ำแข็ง แช่ไว้พอประมาณนี้
ให้มันละลายก็ค่อยเฮ็ดเมนูต่อไปครับ
แม่นพี่น้อง
แช่แล้ว
พี่น้อง แช่เรียบร้อย บัดนี้ก็สิล้างกบเด้อพี่น้อง ล้างกบ
โอ้ แม่ไข่ยังดีตัวนี้
ปิ้งกบตัวใหญ่อยู่เด้อ มาแต่บ้าน สิล้างปิ้งแล้วฟักก้อยให้พี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้ก็ไข่บ่
ตัวนี้คือกันนะพี่น้อง สองตัวก็น่าจะพอมั้งพี่น้อง ตัวมันใหญ่แฮงนะ
ตัวมันใหญ่
โอเคพี่น้อง โอเค ล้าง
ลุย
กบก็ใส่ไม้ไว้แล้ว แล้วก็ผักเฮาก็เตรียมไว้แล้ว หั่นผักถ่าพี่น้องบัดนี้ มีผักหยังแหน่ บักม่วงน้อยมาแต่บ้านเด้อนี่ ของแท้เด้อพี่น้อง หน่วยเดียวก็ส้มไปได้นี่ หั่นผัก ผักกระเจียวก็มีพี่น้อง ไปกินกับไอ้เมนูไอ้กุ้ง ไอ้กบเฮา ใส่ก้อยกบพี่น้อง หั่นไวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ย้านนิ้วเสีย เอาพี่น้องเตรียมเครื่องไว้เบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้รอถ้าปิ้งกบเด้อ บักม่วงน้อยก็ฝานไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ย่างไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้อง ถ้ามันแห้งเอาขี้เถ้าใส่ไฟเฮา ใจเย็นๆ ย่างพี่น้อง นี่สิหอมเหลืองแซ่บเวลาก้อย เนี่ย ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ พลิกไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอา ใกล้จะได้ที่เด้อพี่น้อง เฮาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย ใกล้เหลืองแล้วพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว ทั้งที่ก็อันนี้แน่แล้ว เพราะมันตัวใหญ่ เฮาต้องย่างมันโดนแน่เด้อพี่น้อง ให้มันสุก เดี๋ยวย่างไปอีกพี่น้อง ถ่าสักพักหนึ่ง ใกล้แล้ว กบตัวใหญ่ดีเด้ เกือบฝ่ามือหนึ่งพี่น้องเลย เอาพี่น้อง มันกระดูกกบ กระดูกกบมันแข็งเนาะ เฮาต้องทุบจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง จั่งฟักเด้อ ทุบมันน่ะเนี่ย ให้กระดูกมันลงพี่น้อง จั่งค่อยฟัก แต่บ่ได้ถิ่มจักหม่องนะพี่น้องนี่ นี่คือสูตรแหล่บัวหลวงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ถิ่มจักหม่องพี่น้อง ส่วนมันแข็งแฮงมันกินบ่ได้ แข็งแฮงก็ถิ่มไปโลด พี่น้อง นี่ฟักแล้วมันก็เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะ เฮาก้อยกบแห้งๆ นะพี่น้อง ก้อยกบแห้งๆ เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้ว
โอ้ สองตัวใหญ่หลายเติบเนาะ
โอ้ ได้หลายเลยพี่น้อง กินเฮือนหนึ่งบ่เบิดเลยเนี่ย ก็มีเครื่องปรุงเตรียมไว้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่พี่น้องเด้อ ตามสูตรบ้านๆ เนาะ อันดับแรกเด้อพี่น้อง ปลาร้าขาดบ่ได้พี่น้อง ปลาร้าเฮาก็ใส่พอมันหอมนะพี่น้อง ปลาร้าเฮาใส่ประมาณส่ำนี้เด้อ สูตรบ่ตายตัวพี่น้อง เฮากะเอา
หอมขนาด
ใส่หลายมันก็แซ่บหลาย ปลาร้าคือกัน ปิดฝาไว้พี่น้อง ต่อไปพี่น้อง ผงชูรสพี่น้อง เฮาคำนวณเอาว่าเฮากินจางกินเค็มกินนัวพี่น้อง สองช้อนก็น่าจะพอนะพี่น้อง เบิ่งไป
หยังนี่
ข้าวคั่วพี่น้อง
อ๋อ ข้าวคั่ว
ข้าวคนคั่วนั่นล่ะจั่งมาเป็นข้าวคั่ว เอาพี่น้อง ใส่ไป
ตำเองเบิด
ตำเองเบิดคือเก่าพี่น้อง เอา ปิดฝาไว้ตัวนี้พี่น้อง ซุมนี้จะฟ้าวใส่พี่น้อง ใส่ทีหลัง ซุมนี้ใส่ทีหลัง
พริกผงใส่บ่ พริกผง
พริกผงบ่ใส่ก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามีพริกอันนี้อยู่ คนได้จักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง พี่น้อง เครื่องที่เฮาเตรียมไว้เด้อ นี่ล่ะ ใส่ลงไปเลย เครื่องลงไป เดี๋ยวจบเลยพี่น้อง บักม่วงก็มี ข่าพี่น้องใส่ นี่ใบเนี่ยปุ๊บ เด็ดใส่เลยพี่น้องเลย ปึ๊บ
เป็นไง
แหล่บัวหลวงรับประกันแซ่บคือเก่าพี่น้อง
ว้า เอา โอ้ หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะ
พี่น้องเนี่ย ประมาณนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้แหล่บัวหลวงสิพามากินไอ้ก้อยกบพี่น้อง เฮาย่างก่อน เฮาจั่งมาสับนะพี่น้อง หน้าตามันเป็นจั่งซี้ล่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
กะไว้ใจแหล่บัวหลวงพี่น้อง แซ่บคือเก่า
หิวเด้ล่ะ
เอาจัดไปครับพี่น้อง
เอ้า
ผักเฮาก็มีหลาย ผักกระเจียว ผักหยังก็มีเอาใส่เลย
เอาฮ้อนๆ ชิมมันก่อนเนาะ แซ่บบ่
เนี่ย เอาพี่น้อง เอา
ครับ
ก้อยกบเลย แต่ว่าเฮาฟักให้มันมุ่นๆ นะพี่น้อง เป็นกบเก่า กบปี แซ่บ
นะ
ผักกระเจียวเด้อ
ผักกระเจียวมีบ่
ลองเบิ่งเด้อ กินพี่น้องเบิ่ง ใส่ช้อนคือบ่ถนัดดอก ผักกระเจียว ซดเอา ก้อยกบ หลายๆ คนจะเคยกินดอกพี่น้อง ก้อยกบ ก้อย ส่วนมากเขาจะก้อยพวกอาหารทางภูนะพี่น้อง เอาอีกก็ใส่มือคุยไปดีกว่า มันได้รสชาติกว่า
แม่น
ช้อนมันบ่ใช่ เอาพริกเด้อพี่น้องเด้อ แหล่บัวหลวงใจบ่ถึงพี่น้อง ขอเครื่องหน่วยเด้อ ภูมิใจถึง กินข้าวกับน้องชายคือเก่าพี่น้อง
ครับ ขอท่า มื้อหน้ามานั่งกินนำเลยเด้อ
มา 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 เพราะว่าจักสิเฮ็ดเมนูหยังกินนะพี่น้อง พอดีได้กบมาแต่บ้าน ก็เลยว่า เออ ต้มแกงเฮาก็เบื่อแล้ว เฮาเปลี่ยนฟักย่างก้อยดีกว่า มันก็ก้อย ก้อยเบิดทุกอย่างพี่น้อง
เปลี่ยนเมนู
แม่นครับ
ต้มก็ได้กินแล้ว ซั่วได้กินแล้ว เนื้อก้อยแล้ว
แซ่บ ผักเฮาก็มีหลาย
โอ้ จี๊ดเลยว่าพริกมัน โอ้ย พริกกะเหรี่ยงแน่นอนเลย เจ๋งเพิ่นครับ เมนูหยังก่อนนะ
ไอ้ย่างกบฟักก้อยพี่น้อง ฟักก้อย
ต้องย่างก่อนแล้วมาฟัก
แม่น ย่างมันสุกเด้อ มาฟักฟักฟักมันมุ่นพี่น้อง
ใกล้เคียงกันบ่ ก้อยกะปอม เฮ็ดทรงคือกันบ่
คล้ายๆ กัน
ลองมันเฮ็ดกินเบิ่ง
เฮ็ดคำเข้าได้กว่ามื้อนั้นบอกนะ
นี่เด้คำเข้า เฮ็ดจักล็อกนะครับ
เฮ็ดจั่งซี้บ่
นะครับ
เดี๋ยวบัวหลวงกินคำใหญ่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย จั่งซี้บ่
มันจะได้คุยได้
นี่บ่ เฮ็ดจั่งซี้นี่เนาะ ผักกระเจียวก็เอาตัวมันแก่ออกนำเด้อ มันจั่งบ่อันนั้น
อ๋อ กินได้เลยนะ บ่แก่
เอาบ่ ผักกระเจียวพี่น้อง เฮ้ย เพาะทางบ้านก็ออกกับพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้กิน
โอ้ โลละ 400-500 สิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ไปหาเอง
เอาบ่ไปหาเอง กินข้าวแลงอะพี่น้อง ก็คือสิแล้วข้าวแลงเลยล่ะมื้อนี้ กบสองตัวพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่คนเนาะ
เอาสามตัวก็สิหลายกว่านี้ดอก นี่มันสองตัว
ทำหนึ่งก็อิ่มแล้ว
เป็นไง
บ่หยุดคำเขาเลย
เขาทามันเรื่อยตัว
แม่นบ่ บ่หยุดคำเขาเลย
เฮ็ดคำเขาขึ้นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผเผ็ดบ่พอแต่แหล่บัวหลวงขอเครื่องหน่วยเด้อพี่น้อง เอาบักพริกแล้วก็ยุบเอาจั่งซี้พี่น้อง
โอ้
ผักก้อย
หัวหลุดไป
ผักก้อยพี่น้อง คำเขา หั่งผักลงไปพี่น้องเอ้ย ผักแก้
แข็งอ่อนดีนะ
เป็นไง ฝีมือผ่านบ่
ผ่าน ผ่าน
ผ่านไปเลย บ่แวะอีกเทื่อ
แวะอยู่ แวะอยู่ เนี่ย สิหมุนเวียนเมนูนี่แหละครับ แต่ว่าเฮ็ดแซ่บอีหลีครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม
เอาดอกกระเจียว
คือของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเขาจะรอกัน โอ้ แซ่บหมดทีเดียว แล้วขอคำใหญ่ๆ เด้อ ครับ
บ่แข็งบ่ทันใจพี่น้องเอ้ย บ่แข็งคือหยังเกาะ
มะเขือพวง
มะเขือมัดจุ่ม
เอาผ้า
บักม่วงน้อยบ้านเฮา ทับบักม่วงน้อยใส่
นี่บักม่วงน้อยพี่น้อง ครับ น้อยบ่งามปานใดดอก เอามาจากบ้านครับ มันซ้ำ แต่ก็ยำบักม่วงน้อยใส่เห็นบ่
แม่น
บ่ต้องใส่บักนาว
บ่ บักนาวบ่ต้องเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็จิตจานแล้ว
เพราะว่าเฮามีบักม่วง ถ้าบ่มีบักม่วงเฮาก็ใส่บักนาวนั่นล่ะ ผักกระเจียวม่วนสุดเลยพี่น้องเอ้ย ผักกระเจียวปีเด้อพี่น้องเอ้ย 12 เดือนได้จั่งได้กิน
ยามมัน
ต้องเน้นสมุนไพรไว้
โอ้
เนี่ย
หยุดบ่อยู่เลย
คำยังไงพี่น้องเบิ่ง
เผ็ดบ่เนาะ
ก้อยกะปอมก็บ่ได้กินหลายปีพี่น้องเอ้ย ก้อยกบกำลังมาเฮ็ดกินนี่ล่ะ
คล้ายๆ กัน
ก็เคยกินเรื่อยอยู่
รสชาติคนละแบบแต่คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กัน แม่นบ่
แม่นพี่น้อง ผักเขาก็มีหลาย ผักกระเจียวพี่น้อง เบิ่ง
ดิบหรือต้มเนี่ย
ลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพราะถ้ากินไอ้
ถ้ากินดิบแบบบ่
ได้คือกันพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อ ส่ำผักกะเดาหั่นล่ะ ส่ำผักกะเดา กินกับหยังก็แซ่บเหมือนกัน จะไปกินกับของหวานนี่แหละเราว่า
เป็ดหูหลูบอยู่นะ
แข่งกันเอาเงินพี่น้อง หาตัวน้อยๆ ซะนี่แหล่บัวหลวงสู้ตายพี่น้อง เอาพริกเด้อ เอาพี่น้อง
นี่นะ
หมากยังเนี่ย หมากสะไลบ่
สะไล
เขาเอิ้นหมากมะระ มะระพะนะ อันเดียวกันนี่เนาะ
อันเดียวกัน
เอาออกให้พี่น้อง ในมันแก่ ขออนุญาตเอาออก
จริงๆ ตามหลัก ก้อยกบเนี่ย กินกับผักพวกเกือบทุกชนิดแม่นบ่
ได้เบิด ได้เบิด
แต่เฮามีอะไรก็หา
มีผักหยังกินได้เลย ใส่ได้เลยพี่น้อง
แต่มันเข้ากันได้ล่ะ กับทุกผักเลย คิดว่า
มะระแซ่บของเพิ่นตัวเนาะ
หวานบ่
ไผเนาะปลูกมันเนี่ย
โอ้
มะระพี่น้อง
สุดยอดเลย เอ้า เจอไข่กบตัวนี้
กบแม่ไข่
สุดยอดเลย
ว้า เดินมากินก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินข้าวนำแหล่บัวหลวงพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเพิ่นว่า
พอดีน้องชายเพิ่นว่าอยากกินก้อยกบเลยจัดให้เพิ่น
สมอยาก
เฮ็ดได้บ่เพิ่นว่า ว้ายว่ะ จะบอกเพิ่นว่า
แม่นบ่ แต่ที่สำคัญครับ เป็นกบนาเด้อครับ มาจากบ้านแช่ฟรีซไว้ ก็แช่ฟรีซใส่น้ำช่องฟรีซนี่แหละครับ
เจ้าของที่มันมาพี่น้องเอ้ย
อยากทำได้ก็มากิน เนาะ อร่อย
นี่หัวหอมก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนาะ
กินสมุนไพรพี่น้อง โควิดมันหลาย
เนื้อพอ ผมทาน
โอ้ย อย่าว่าเอาเรือมาจ่อยเด้อ เขาทาน แซ่บคือเก่าพี่น้อง ถ้าแหล่บัวหลวงรับประกันแล้ว มา สุดยอดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินนำแหล่บัวหลวงเด้อพี่น้องเอ้ย สูตรนี้เด้อ ผักกบ ไอ้ย่างกบแล้วมาฟักก้อยนะพี่น้อง หลายๆ คนเคยกินอยู่ดอก
แซ่บมันเด็ด มา เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวก็บกเร็วครับ
ผัก
ว่าจะเอาช้อนมาซดครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นของแห้งนะ ยุบเลยครับ อีสานบ้านเฮา
โอ้ ใส่หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บางหันน่ะ
บ่เผ็ด
โอ้ เอา ผู้บ่เผ็ด
เอา ไปเบิดแล้ว อิ่มแล้วบาด จ่ายไปเลยครับ เอา ให้แหล่บัวหลวงมันจัดการครับ ผมทำไม่ถ่ายหรอก
ว่ากินนำกันตั๊ว มานำกัน
กินนำกันอยู่ จะจอดเรือก่อน แต่ว่าเขาท่า
เผ็ดเบิดพี่น้องเลย เอาพริกหยังเขาเอิ้น พริกกะเหรี่ยงบ่ เอาพริกลาวมาเท่าเนาะ ถ้าพริกไทยบ่เผ็ดนี่ พริกไทยเนี่ย
ไหลมาเป็นน้ำมัน
เผ็ดแฮง
เผ็ดบ่ โอ้ย
เบิดอีหลีเลยพี่น้อง
บ่สิเซาเด้อ เผ็ดดิ
คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าเด้อ ตัวใดบ่สุภาพ ตัวใดใส่วาจายังบ่ม่วนก็ แหล่บัวหลวงก็ขอโทษพี่น้องเด้อ
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดวิถีชีวิตบ้านๆ เฮา แนวกินบ้านๆ เฮา พี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นแหละ ว่าช่วงนี้มันไปไสบ่ได้พี่น้อง โควิดมันหลาย เฮาต้องอยู่ในกฎระเบียบวินัยของเพิ่นล่ะพี่น้อง
แม่น ซอยกันครับ
ต่างคนต่างเบิ่งแยงตัวเจ้าของล่ะ จั่งใดเฮาก็ต้องสู้ไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย
ครับ
ก็สิมีข่าวดีกันละ
ข่าวดีว่า
พี่น้องเฮาแจกเงินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่แหล่บัวหลวงบ่รบกวนเพิ่นดอก บ่รบกวนเพิ่นครับ เกรงใจเพิ่นครับ
เขาอยู่ตามมีตามเฮามีเนาะ
บ่รบกวนเพิ่น เพิ่นให้ก็เอา บ่ให้ก็บ่
คนที่เดือดร้อนกว่าเฮา
แม่นครับ คือแหล่บัวหลวงบ่มีก็ซ่างมัน หาเก็บผักกินนำหมู่นี่เอาล่ะพี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดก็ฝากช่องแหล่บัวหลวงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กับไอ้น้องชายเด้ ลางคนว่าอ้ายกับน้องกันบ่ ลางคนอาจจะรู้ว่าแม่น ลางคนอาจบ่แม่น พี่น้องเดาเบิ่งเด้อว่าแม่นอ้ายน้องกันบ่ สองคนเด้อพี่น้องเด้อ
คอมเมนต์ใต้ล่าง
ถามคอมเมนต์เอา นี่หล่อเบิดแล้ว นี่ยังหล่อบ่ทันเบิดพี่น้อง
โอ้ย
มันก็เลยแบบว่า
นี่หล่อเบิดนำ
หล่อเบิดนี่คือเฒ่าเด้อ
เอ้า
มันก็เอาพี่น้อง ล่ำลาพี่น้อง ฝากในเด้อช่องแหล่บัวหลวงครับผม
ครับ
แหล่บัว สวัสดีครับผม
อย่าลืมแหล่บัวหลวงครับ